สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง FragrancePhilia นะครับ อี พี นี้เนี่ยผมจะมารีวิวน้ำหอมจากแบรนด์ Gucci นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นน้ำหอมของคุณผู้หญิงนะครับ แล้วก็เป็นน้ำหอมที่น่าจะเปิดตัวล่าสุดของปีนี้เลยนะครับ ตัวนี้ก็คือ Gucci Flora Gorgeous Gardenia อี ดี พี นะครับ ตัว Gorgeous Gardenia นะครับ ตัวนี้เนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีออกมาเมื่อปี สองพันยี่สิบ เนาะจะเป็นขวดที่เป็นสีน้ำเงินอมม่วงๆหน่อยนะครับ แล้วก็ขวดเนี่ยจะเป็นทรงรูปหกเหลี่ยมนะครับ ถ้าจะไม่ผิดนะ แล้วก็จะมีตัวที่เป็นออกแนวขวดใสๆเหมือนกันนะครับ ที่เป็น อี ดี ที นะครับ คือตัวนี้เนี่ยมีการปรับเปลี่ยนโน้ตบางตัวนะครับ แล้วก็ขวดเนี่ยดูเป็นออกแนววินเทจมากขึ้นนะครับ โดยเฉพาะฉลากที่เป็นลายดอกไม้หลากสีแบบนี้นะครับ แล้วก็ฝาน้ำหอมที่เป็นสีทอง ตัวนี้เนี่ยถ้าเราดูจากฝาเนี่ยผมจะนึกถึงน้ำหอมของ Gucci อีกตัวหนึ่งเหมือนกันนะครับ นั่นก็คือ Gucci Memoir d u n o d e ตัวที่เป็นสีเขียวที่กลิ่นมีความวินเทจนะครับ ขวดเขียวใสๆแล้วก็ตัวที่เหมือนเสาโรมันอะตัวนั้นนะครับ ที่ผมเคยรีวิวไปอะนะ ตัวนี้นะครับในข้อมูลบอกไว้ว่าเปิดตัวปีนี้เลยนะครับ สองพันยี่สิบเอ็ด ส่วน Perfumer นะครับมีอยู่ สอง คนนะก็คือคุณ Alberto Morillas กับคุณ Honorine Blanc นะครับ ต่อมาใน Top Note นะครับ ตัวนี้มี Pear Blossom ก็คือดอกแพรนะครับ ส่วนใน Middle Note นะครับก็มี Jasmine กับ Gardenia นะ Base Note ก็มี Brown Sugar นะครับ ก็คือน้ำตาลทรายแดงนะครับ ตัวนี้เนี่ยในข้อมูลบอกว่ากลิ่นจะมีความหวานออกแนวกลิ่นของวานิลาที่ดูค่อนข้างแน่นนะครับ แล้วก็มี Patchouli ด้วยนะครับ ตัวนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าตอนที่ใช้อ่ะกลิ่นจะค่อนข้างออกไปทางมีกลิ่นของกลิ่นมัสเบาๆด้วยครับ แต่ในโน้ตมันไม่มีนะ กลิ่นเนี่ยค่อนข้างออกไปในทาง gourmand มากกว่าความเป็น floral นะครับอืมตัวนี้เปิดมาเนี่ยคือเป็นกลิ่นที่หวานเลยครับ เป็นหวานแบบออกแนว gourmand อย่างที่บอกเลยนะ คือถ้าปิดตาแล้วฉีดแล้วให้ดมน้ำหอมตัวเนี้ย ผมไม่ได้คิดถึงน้ำหอมของ Gucci เลยอ่ะ ผมจะคิดถึงน้ำหอมของเอ่อ Juicy Couture นะครับ ในคอลเลกชันของ Viva La Juicy ที่ผมเคยรีวิวไปอ่ะ กลิ่นออกไปทางนั้นเลยอ่ะครับ เหมือนเลยก็ได้นะ คือมันมีอารมณ์ของ Viva La Juicy ตัวที่เป็น original นะครับ หรือตัวที่เป็น Go Couture อะครับ แต่ตัวนี้อยู่ตรงกลางระหว่างตัว Viva La Juicy Original กับตัว Go Couture คือกลิ่นนะดูมีความแน่นกว่าตัว Original ของ Viva La Juicy แต่ก็กลิ่นอาจจะไม่ได้ดูเข้มหนักๆเหมือนตัว Go Couture ที่เป็นกลิ่นคาราเมลแน่นๆอย่างนั้นนะครับ ตัวนี้เนี่ยพอเปิดครั้งแรกเนี่ยความหวานของ Brown Sugar จะพุ่งขึ้นมาก่อนเนาะแล้วก็จะมีความอารมณ์แบบเหมือน fruity เบาๆ แต่ กลิ่น fruity เนี่ยในที่นี้เนี่ยเป็น fruity แบบใสๆอะครับ คือไม่ได้มีความเปรี้ยวอะเป็น fruity ที่กลิ่นมาแบบต้องตั้งใจดมจริงๆถึงจะเจออะครับ เป็นกลิ่น fruity ที่แบบมาแบบเกรงใจอะครับ คือมาไม่เต็มที่ ตัวนี้น่าจะมาแฝงมาจากตัวดอกไม้อีกทีนึง นั่นก็คือ pear blossom เนาะ คือในโน้ตเนี่ยมันเป็น pear blossom ที่ไม่ใช่ลูกแพรที่เป็นผลไม้เลยอะครับ คือถ้าเป็นผลไม้จริงๆนะมันอาจจะชัดกว่านี้ แต่ในที่เนี้ยด้วยความเป็นดอกแพรเนาะ มันก็จะมีกลิ่นของ fruity ของแพรแฝงเข้ามาจากความเป็นดอกไม้ด้วย เหมือนกลิ่นของพวก orange blossom อะไรทำนองนั้นนะครับ ที่จะมีความดอกไม้ขาวบวกกับกลิ่นของความเป็นกลิ่นส้มๆแซมเข้ามา ตัวนี้ก็ถือว่าหอมนะครับ แต่คืออาจจะติดหวานไปหน่อยหนึ่งแล้วกัน ผมจำได้ว่าตัวเนี้ยถ้าเป็นรุ่นของปีก่อนๆนะครับ กลิ่นจะดูมีความดูใสกว่านี้ คือไม่ได้ดูแน่นเท่าตัวนี้ แล้วก็ไม่ได้ดูหวานเท่าตัวนี้นะครับ กลิ่น gardenia ในที่นี้เนี่ยก็คือกลิ่นของดอกพุดเนาะ ดอกพุดเนี่ยจะเป็นกลิ่นที่เป็น white floral ที่ดูมีกลิ่นที่แบบ creamy แล้วก็ milky tone อยู่แล้วนะครับ บวกกับความ earthy เนาะ แต่ในที่นี้ความเป็น earthy เนี่ยผมไม่ค่อยได้กลิ่นเลยนะครับ เป็นกลิ่นของความนวลความแบบกลิ่นนมนมซะมากกว่า มันจะมีกลิ่นของความเป็นกลิ่นมัสนะครับ เป็นกลิ่นลอยๆของกลิ่นมัสอะแต่ในโน้ตในนี้มันไม่มีกลิ่นของมัสนะครับ คล้ายคล้ายมากเลยครับ คล้ายกับ Viva La Juicy มากเลย ถ้าใครไม่คุ้นชินกับกลิ่นดอก gardenia เนี่ยก็จะไม่ค่อยรู้นะครับว่าตัวนี้เนี่ยมันมันกลิ่นดอก gardenia ยังไงอะนะ เพราะว่ากลิ่นมันจะออกไปในทาง gourmand เป็นขนมมากกว่านะครับ พวกออกแนววานิลากลิ่นของความเป็นขนมหวานมวลเบาอ่ะ กลิ่นดูมีความเด็กอยู่เหมือนกันนะคือ แต่ก็ไม่ได้เด็กมากอะครับ คือแบบเด็กมหาลัยอย่างเงี้ยใช้ได้นะครับ ก็ดูเป็นแบบผู้หญิงที่ดูมีความน่ารักเนาะ ดูมีความอ่อนโยนนะครับ กลิ่นก็ดูมีความเป็น feminine เลยนะครับตัวนี้นะ และด้วยความที่ตัวนี้เป็น อี ดี พี อ่ะเนาะก็อยู่ติดผิวผมได้ไปประมาณไม่เกิน แปด ชั่วโมงนะครับ เต็มที่ก็ประมาณนี้นะ พอเป็น skin scent ไปเนี่ย กลิ่นเนี่ยจะมีความเป็นกลิ่นหวานๆนะครับ ออกแนวแบบวานิลาเบาๆอ่ะ น่าจะมาจากไอตัว brown sugar ที่ว่าครับ กับความเป็นมัสจางๆอะครับ ถ้าถามผมว่ามีตัวเก่าแล้วเนี่ย จะลองตัวใหม่ผมว่าก็ลองได้นะครับ แล้วก็กลิ่นเนี่ยก็ไม่ได้ดูแบบคล้ายกันมากเท่าไหร่นะครับ คือตัวนี้เนี่ยจะเพิ่มความแน่นความหวานขึ้นมามากกว่า ขึ้นอยู่กับว่าคุณผู้ชมชอบแบบไหนนะ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าไอ้ตัวรุ่นปีเก่าๆที่เป็น Gorgeous Gardenia เนี่ยเขาจะยังมีจำหน่ายอยู่หรือเปล่านะครับ ยังไงเนี่ยผมก็ยังอยากให้ไปทดลองกลิ่นกันก่อนนะครับ เพราะว่า คือเราจะรู้สึกว่าแพ็กเกจมันดูมีความเป็นดอกไม้แบบดอกไม้นานาพันธุ์อะไรประมาณนี้เนาะแต่คือกลิ่นเนี่ยมันออกไปในโทน milky tone กลิ่นนมนมมากกว่า แต่อาจจะยังไม่ได้แบบดู creamy หนักๆอะไรขนาดนั้นนะครับ แล้วก็ความเป็นกลิ่นนมนมเนี่ยนวลนวลเนี่ยก็ไม่ได้ดูเลี่ยนเกินไปด้วยอะครับ ถ้าถามว่าหวานไหมอะตอบว่าหวานนะ แต่คือกลิ่นหวานเนี่ยมันก็จะอยู่ติดผิวได้ประมาณอย่างที่บอกคือ เจ็ดแปด ชั่วโมงประมาณนี้เลยนะครับ ก็หอมดีนะ แล้วก็ตัวดอก Gardenia เองเนี่ยมันก็จะมีความ milky อยู่แล้วนะครับ ดูหวานดูแน่นดูน่ารักแล้วกันนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็คงขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ ส่วนคุณผู้ชมท่านไหนที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ช่องของผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ
Delicious. Delicious. You're so old and we're so young. We're gonna have some fun. 'Cause we want to. Come on, come on, come on. We're not done or down on our knees. Come on, come on, come on. It's just begun. We can do what we please. Delicious. Running wild in the city late at night. Delicious. Powder pink, don't you think we're out of sight? Feels so right. Feels so right. Feels so right.
Gucci Flora Gorgeous Gardenia, the new Eau de Parfum.